สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Vip tammada นะครับช่อง Vip tammada ก็จะนำเสนอหุ้นนิเคอิบ่ายนะครับหุ้นนิเคอิบ่ายของวันที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะหุ้นนิเคอิก็คือหุ้นจากประเทศญี่ปุ่นนะครับจะมีให้ชมทุกๆวันทุกๆวันนะครับช่อง Vip tammada ก็จะนำเสนอนะครับผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงทุกวันทุกวันที่เหลือนะครับรอบบ่ายนะครับมาดูกันนะครับ เมื่อวานนี้รอบบ่ายหลุดนะครับเข้าชุดวินนะให้ระมัดระวังด้วยนะครับชุดวินนะถ้ามันไม่มาเด่นวินมันต้องมา ถ้าวินไม่มาเด่นต้องมามันจะสลับกันแบบนี้ มันก็เลยทำให้เครียดว่าอะไรจะมากันแน่ประมาณนี้หาตัวเด่นมาชนเอานะครับหาตัวเด่นมาชนถ้าเกิดไปเจอสำนักอื่นเขาให้สามกับสี่อย่างเงี้ยก็เอาสามกับสี่เป็นตัวเด่นคู่กันกับเก้ากับศูนย์นะแต่มันจะมาคู่กันหรือเปล่านั้นเองประมาณนี้นะครับ จดไปครับเก้ากับศูนย์นะครับเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าเก้าสองสองเก้าเก้าสามสามเก้าเก้าสี่สี่เก้าเก้าห้าห้าเก้า ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์สองสองศูนย์ศูนย์สามสามศูนย์ศูนย์สี่สี่ศูนย์ศูนย์ห้าห้าศูนย์นะครับอ่ะจดไปนะครับ ครับตามนี้นะครับขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่าน โชคดีโชคดีเฮงๆๆครับสวัสดีครับ